สวัสดีค่ะ โครงการร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กันและกันมอบสิ่งของเครื่องใช้ น้ำดื่มยารักษาโรคร่วมกับน้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสนะคะ พร้อมกับน้ำพริกแจ่วบองผัดน้ำพริกปลาหมึก แล้วก็ขนมเบงเบงโดยนายธิติ Mahayotaruk นะคะสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นำน้ำดื่มบางส่วนไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกจุดนี้เราจะนำไปส่งมอบภายในพรุ่งนี้อีกหนึ่งร้อยชุดนะคะ จะเป็นมีผ้าขนหนู แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ไฟแช็กเทียนนะคะ เพื่อที่จะนำเป็นใช้ในยามวิกฤตนะคะ เป็นหนึ่งกำลังใจ ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม แล้วก็ขอให้ทุกท่านจงผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันแบ่งปันน้ำใจให้กันและกันนะคะ น้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสนะคะ
ว่าประตูน้ำเนาะ ก็ขอพัฒนาบุญในครั้งนี้ที่เป็นจิตเป็นกุศลที่ได้ถวายน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ขนมเบงเบง ทุกทุกท่านเลยที่ได้ประสบภัย จากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านนะ ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องได้สร้างบุญสร้างบารมี ให้สิ่งที่เราถวายทานไปเนี่ยให้กับญาติโยมทั้งหลายก็กลับคืนมาสู่เราถึงร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเลยนะให้ครอบครัวบริษัทบริวารอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวตัวอย่างของโลก ประสบการณ์งานค้าขายก็ขายได้ขายดีกำไรงามให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ให้ทุกๆสิ่งหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาของท่านทุกประการเทอญ สาธุได้บุญกับพี่สามด้วยนะพี่ก้อยด้วย พี่วดีวันเกิดนะ สตางค์ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะดังๆปังๆนะ
กำลังลำเลียงนะคะ น้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ทีมงานแมมมอสของเรานะคะ ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองขอนแก่นนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งซึ่งเรากำลังแพ็คของที่จะนำไปร่วมกับอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะนี่นะคะทีมงาน น้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสนะคะ ก็กำลังแพ็คของที่จะไปช่วย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะตอนนี้หนึ่งร้อยแพ็คนะคะ ของเราหันหน้ามาหน่อยจ้านางเอกทั้งคู่ ค่ะพี่ก้อยกับน้องสตางค์นะคะ ก็กำลังแพ็คของที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะสู้ๆนะคะ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสร่วมกับโรงแรมแมมมอสรีสอร์ทและก็น้องแบ ธิตินะคะ ก็ได้มา
อ่า
มอบร่วมกับเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
อ่าอ่าถ่าย อ่าถ่ายรูปร่วมกับคณะพ่อผู้ใหญ่
แล้วก็ แล้วก็ทีมงานของเรานะคะน้ำท่วมนะคะ
บ้านเมือง แม่บ้าน
ตอนนี้เราก็ได้มอบสิ่งของให้กับท่านนายกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทุกคน นะครับที่ได้
แล้วก็ เราจะมาดูว่า
มาร่วมส่งอาหารขนมนมเนยให้กับ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเขาเจอกับอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวไปดูกันค่
ทางเทศบาล นะครับน้ำดื่ม
นี่นะคะก็คือเหมือนประมาณ
ะ
เรือนที่ถูกกระทบน้ำท่วม
ว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมมาแล้วเจ็ดวันเลยนะคะเนี่ย
ไม่ต้องมารับที่เทศบาล ไม่ต้องข้าว
แล้วรีบค่ะมาแจกจ่ายให้กับ
นะครับ
พ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยนะคะ
ประกาศจากนายกเทศมนตรี
จำนวน
นายสุรกิจสุชาประกาศ
หนึ่งร้อยถุงด้วยกันนะคะ
ห้ามไม่ให้พี่น้อง
ตอนนี้นะคะทีมงานน้ำปลาร้ายายสามนะคะ แล้วก็ทีมงานของเทศบาลขอนแก่นนะคะกำลังไปดูนะคะ ผู้ประสบภัยนะคะ แล้วก็เราก็นำถุงยังชีพนะคะ มาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยด้วยนี่ พายเรือเองอะไรเองเลยนะคะ
เรานะคะก็ได้นำสิ่งของมามอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
คุณ สุสุธา ชินี
วันนี้
สุธันนีรัก
เราก็ จะได้ถึงทุกครัวเรือนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ผานมาศ
ปลอดภัยค่ะ
ลำพูน
เย้ร่วมแบ่งปันทำความดีแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะ
สุภาวินี นะครับ ที่ได้มามอบน้ำดื่ม ผักสด
เย้
ข้าวเหนียวนึ่ง
ขอให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
แล้วก็ ข้าวสาร ขนมนะครับนม
ภาพนี้หน่อยค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะ ไปช่วยผู้ประสบภัยค่ะ
ก็ นำสิ่งของมามอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจสู่ภัยน้ำท่วมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านต้นนะคะ ตรงนี้น้ำท่วมมากี่วันแล้วคะคุณยายคะ
เจ็ด
ฮะ
อาทิตย์หนึง
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์นี้คือเจ็ดมื้อ
เออเจ็ดมือแต่แต่ว่าข้างในนี่มีอีกหมู่บ้านหนึ่งบอกค่ะคุณยาย
เจ็ดมือ
มีค่ะ
ค่ะ
นี่
เพราะว่ามันมันมันถ่วมแต่วันที่สี่
เอาเราเพิ่นออกมาได้จังใด
มันขึ้นเวลานั้นมันขึ้นมาเมื่อนี้ก็ขนของเขาซอยกันเลย
วันที่สี่
มันขึ้นเร็วเลยบ่ยาย
พวก ขึ้นแล้วมือเดียวไหม
จากหลังคาเรื่องค่ะที่อยู่ข้างในนี่ค่ะ
เออ ขึ้นมื้อเดียวมันมาจากน้ำซี่เลยบอก
มาจากข้างมัน
ไหลมาจากพูน
ข้างมันบางจาเห็นไหม
ไม่ตรงตรงนี้เราแอ่งน้ำต้อเราเชื่อมกับน้ำชีไหมคะแม่นบอก
แมน
เออมันเป็นอะไรวะมันเออขึ้นน้ำซี่ฟังฟังนี่เนาะ
ฟังอันสะพาน
เออฟังสะพานเพราะมีสะพานข้ามไป
อืมมันน้องสมบูรณ์
ตรงฟังเออมันต้องสมบูรณ์
อันนี้ถ้ามันถ้ามันบ่ขาดจากบ้านแจ้งหนองโพไปหาไอ้น้องบริมีบ่ทันน้ำบ่ทันลด
โอ้แก่งน้อง
ค่ะ
มันตาด
โพ
อันนี้มันน้ำมันขาดข้ามสะพานกับกัน
แจ้งน้องพ่อก็เขาสะพานไหม
โอ้โอแก่งน้องโพทาพาเนาะ
ข้างข้างโลก บ้าน
อ่า
มัน
เออมันมาแห้ง
จ้า
เอามาแบบพี่เวฟเอามา
จ้า
อันนี้ของเขาเลยลด
นี่ไปเก็บของเอาอัน
จ้า
ปกติปีหาซีมันมันถ่วมบ่แม่
อ่า ฮะ
หาซีถ่วมบ่
จ้า
มันสวมบ่ล่ะมันก็สวมหลายปีแล้วเนี่ยแห้งนั่นยังอยู่ไหม
สันสันสันสะพานน่ะน้องบัวบ่ขาดเนี่ยมองเขาที่จะไปน้องบัวกับน้องน้องโคน่ะนะ
โอ้ก็โชคดีของเฮาตัวนี้
มันนั่น
จ้าแต่ถ้ามันบ่ทันโหลด
มันน้องพ่อนี่ตาดเลยที่มือเดียวนี่
โอ้เมื่อเดียวไหลเลยเลยเนาะค่ะ
ไหน
ขึ้นมาแรงเดียวขึ้นเดียว
เหมือนตะพะเลยอ่ะของตะพะเลย
ขึ้นเดียวมาหอดทีเลยแหละน้ำ
พวกลูกพวกเต่าอยู่ทางไกลน่ะขนของมาไหวแล้ว ของกระจม
แล้วมันสิขึ้นขึ้นสูงกว่านี้อีกบ่ค่ะคิดว่าคาดว่า
ต้องตรวจอะถ้าถ้าฝนบ่ตก
มันคือเครื่องโตแล้วไหม
ตามเพิ่นประกาศเนาะท่านว่าน้ำบ่ขาดมันก็จะขึ้นไปพุ่นแล้ว
เขามีแบบว่าตัดน้ำตัดไฟอะไรไหมคะ
มีค่ะ
ตรงโซนนั้นหรือว่าของบ้านคุณยายนี้โดนตัดไหม
ตัดเหมือนกันเขาเพิ่งจะมาใส่ให้
อ๋อ ตั้งแต่แบบน้ำท่วมก็คือ เวลาน้ำมานี่คือน้ำมาแบบฉับพลันเลยใช่ไหมตั้งตัวไม่ได้เลยใช่ไหมอืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายน้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสอร่อยเด็ดทุกเมนูควรคู่ทุกครัวเรือนตอนนี้ก็มาควรคู่กับเทศบาลตำบลบ้านโต้นนะคะ
บ้านต้ น เรียกคุณนาย
ทีมงาน มากับคุณนายเลยค่ะ วันนี้เราจะทำส้มตำแล้วก็น้ำยาขนมจีน
แล้วก็พ่อครัวแม่ครัว
ให้กับผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะอ่ะขอขอเสียง
มา
คุณนายหน่อยค่ะ
มาได้นะคะ บ้านต้นค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญชวนเลย
อ่า
เชิญชวนได้แล้วก็นี่อันนี้แมมมอสมาแล้วกับมาตูม
ถ้าใครอยากชิมรสน้ำปลาร้าให้มาที่นี่นะคะมาแจกของน้ำท่วมแล้วก็คุณนายก็จะ
ต้องมาที่นี่นะคะตอนนี้
มาแวะทานส้มตำ
มาแวะทานส้มตำมาทานขนมจีนน้ำปลาร้ายายสามนะคะ
น้ำปลาร้ายายสา
วันนี้
โอเคค่ะ
ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมมืออาชีพเขาตำอ่ะ
เนี่ยฝีมือนี่มืออาชีพอ่ะ
อืม หอมนะคะ กลิ่นหอมมากเลย ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านต้นนะคะเราก็มาร่วมแบ่งปันน้ำใจสู่ภัยน้ำท่วมนะคะตอนนี้ก็กำลังจะทำขนมจีน น้ำยาขนมจีนน้ำยาลาวนะคะโดยใช้น้ำปลาร้ายายสามนะคะเพราะว่าเราทำเยอะเนื่องจากว่าคนเยอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลานิลนะคะนำไปต้ม แล้วก็เราจะไปตำอันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ เครื่องเคียงของเรานะคะที่เราจะ ทำน้ำยานะคะซึ่งจะแจกทั้งตำบลเลยนะคะ เทศบาลตำบลบ้านโต้นนะคะที่เราน้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสนะคะได้มา ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ได้แบ่งปันทำ อาหารนะคะนี่อันนี้น้ำยาลาวนะคะน้ำยาปักใต้ไอ้น้ำยาลาวค่ะ แล้วก็ ปลานะคะพอสุกปุ๊บเราก็จะไปต้ม น้ำยาขนมจีนค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปที่ มาที่นายอ่า นายกนะคะเทศบาลตำบลบ้านต้นนะคะวันนี้น้ำปลาร้ายายสามก็ได้มาอ่า มอบ สิ่งของเครื่องใช้แล้วก็ น้ำปลาร้ายายสาม
ทำไม่มีแรงหน่อยพี่กุ้งตำ
คุณนายคะอันนี้เราจะทำแจกแจกจ่ายให้ทีมงานที่จะเอาไปช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะจะนำไป ทำอาหาร เลี้ยงผู้มาช่วยช่วยแบบสิ่งของน้ำ
ผู้ประสบอุทกภัย
ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะอ่าวันนี้ ยายกุ้งก็กำลังตำส้มตำนะคะโดยใช้น้ำปลาร้ายายสาม
มีเขาอยู่ไหน
ค่ะ
ยายกุ้งเป็นคนตำ
เดี๋ยวหามีดก่อน
ค่ะ
ตำโดยน้ำปลาร้ายายสาม
ค่ะ
ยายกุ้งเป็นคนตำตำโดยน้ำปลาร้ายายสามโอเค
วันละเกือบห้าร้อยกล่องทุกวัน กินไหม
หอมมากเลย
ในสภาวะวิกฤตนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น วิกฤตของ โควิด สิบเก้า น้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะคะ ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยทำใจให้ใสๆใจดีๆ มอบสิ่งดีๆให้แก่กัน ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เจอวิกฤตนี้จงปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ ค่ะสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ